ต้องมี เอ็ม โอ ยู ก่อนสมัยทำกับ สมัยก่อนที่ก่อนที่จะมารวมกันในขั้วนี้ ใช้เวลาต้องเดือนกว่าๆกว่าจะทำ เอ็ม โอ ยู กับพรรคพรรคก้าวไกลใช่ไหม แต่อันนั้นก็เป็นแบบ อีกรูปแบบหนึ่งแต่ ของพวกเรามันคนคุ้นเคยอะนะครับตอนที่ท่าน เชิญไป ที่พรรค เพื่อไทย ที่ไปช็อกบินอะ เรื่อง เอ็ม โอ ยู มันไม่จำเป็น การที่ไม่มี เอ็ม โอ ยู ที่ผมยิ่งว่าสำคัญไอ้เขาเรียกอะไร ความเข้าใจความเชื่อมั่น ซึ่งกันและกันมันสำคัญกว่า มานั่งเขียนอีก ถ้ามันไม่เป็นไปตาม ข้อตกลงหรือว่าหรือว่าอะไรอีกหน่อยนะตั้งรัฐบาลลำบากนะ เพราะต้องมานั่งเขียนสัญญากันคราวนี้ยุ่งตายเลยเลือกตั้งเสร็จแทนที่จะจะ เร่งตั้งรัฐบาลใช่ไหมกลับต้องมานั่งดู อีกหน่อยถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต้องเขียนเลยนะต้องจะ อยู่กันยังไง ต้องสนับสนุนกันยังไงต้อง เอ่อ มีการเปลี่ยนได้หรือไม่อะไรนะเราเราเราไม่น่าจะทำอย่างนั้นนะ
ค่ะการปรับครั้งนี้โดยที่ไม่ทำตามข้อตกลงเดิมมันจะยุ่งไหมคะ
อืม ผมผม ของผมไม่ยุ่งแน่นอน ก็ผมบอกไปแล้ว
แต่ถ้าเขามายุ่งกับ
ก็คือบอกไปแล้วนั่นหมายความว่าพรรคพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมคะถ้าไม่ได้กระทรวง
ก็ยังคือไปเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมคะ
ก็ก็พูดพูดที่นี่ใช่ไหม
มหาดไทย
อยู่ตรงนี้นี่
ขอย้ำอีกครั้งล่าสุดณเวลานี้เลยค่ะ ว่าตกลงยังเป็นอย่างนั้นเปล่า
ย้ำครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือจะต้องรักษาเก้าอี้มหาดไทยเอาไว้ให้ได้
ใช่ครับเป็นตามเป็นไปตามข้อตกลงของการ จัดตั้งรัฐบาล
คืออยู่ในในในการเมืองมานานอ่านเกมออกไหมคะว่าตอนนี้เพื่อไทยเขาไม่ให้แน่หรือเปล่ามหาดไทยตอนนี้
ครับผม ผมผมคิดว่าผมคิดว่าไม่มีเกมอะไรครับนะครับ ภูมิใจไทยไม่ให้แน่ครับ นะครับ
หมายถึงว่าเพื่อไทยอ่ะเขาไม่ให้แล้วไหมตอนนี้
ก็อยู่กับผมจะไม่ให้ได้ยังไงอ่ะ
อืม
ก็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 ตกลงตกข้อตกลงมันยังเป็นมันยังเป็นข้อตกลงอยู่ถ้าผมก็ให้ความ ผมให้ความเคารพกับท่านนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วนะครับ
แต่สองผู้นำจิตวิญญาณคุณเนวินคุณทักษิณเขาตามนี้ไหมคะท่าน
เรื่องพรรคภูมิใจไทย แมนเดตอยู่ที่ผม
แล้วทำไมฝั่งเพื่อไทยเขาถึงอยากได้มหาดไทย
เหตุผล
แมนเดตแมนเดตของตามนี้คือกระทรวงไหนไปไหนอะ อยู่ที่ผมอะ
เหตุผลที่พรรคภูมิใจไทยยังอยากเอามหาดไทยไว้ต่อไปตามข้อตกลงนี้คืออะไรคะท่าน
มันเป็นไปตามข้อตกลงไงครับ ข้อตกลงแปลว่าอะไรอ่ะ ข้อตกลงก็คือตกลงกันกันแบบนี้ นะครับถ้าทำแบบนี้ แต่ละพรรคการเมืองก็จะ กำกับดูแล กระทรวง นี้กระทรวงนั้นมันก็เป็นไปตามข้อตกลง แล้วก็ยังไม่ได้มี การกระทำใดๆที่เสียหาย ถ้าไปดูโพลมหิดล อันนี้ผมว่าชัดเจนดีนะ มันก็ กระทรวงมหาดไทยก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นกระทรวงที่ทำความเสียหายใดๆตัวผมก็ไม่ได้ทำความเสียหายใดๆให้กับรัฐบาล ตรงกันข้ามผมก็สนับสนุนการทำงาน ของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธาร อย่างออกนอกหน้ามาโดยตลอด
ท่านคะแต่
นะครับให้กำลังใจ เชียร์ท่าน แล้วก็ยืนพร้อมยืนเคียงข้างท่านในทุกสถานการณ์ผมผมก็ ทำตามทุกอย่างตามครรลองของคนที่ทำงานด้วยกัน พึงจะกระทำ นะครับ
แสดงแสดงว่าตอนนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเองโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีไม่ได้แจ้งหัวแจ้งก้อยตรงนี้เลยใช่ไหมคะในเรื่องของกระทรวงมหาดไทยว่าจะยังไง ต่อแน่
ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้แจ้งหัวแจ้งก้อย ครับ
หัวหน้าครับหัวหน้าได้มีการประเมินเรื่อง ถ้าเกิดภูมิใจไทยไม่อยู่แล้วเสียงรัฐบาลมันจะพอเปล่าฮะในสภาอะไรเงี้ยได้มีการประเมินชั่งน้ำหนักไหม
ผมไม่ได้คิดตรงนั้นน่ะเราคิดถึงเรื่อง เรื่องข้อตกลงแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีการร่วมงานที่ดี ผมก็เห็นท่านนายกก็ ชมผมตลอดเวลาในการทำงาน มีบางเรื่องที่ล่าช้าไปท่านก็โทรมาแล้วท่านก็บอกว่าขอให้เร่งรัดผมก็เร่งรัด นะครับตรงไหนที่มันติดข้อกฎหมายจริงๆผมก็กราบเรียนท่านไปว่ามันติดข้อกฎหมายท่านก็รับฟัง ท่านน่ารักจะตาย ผมว่าอยู่อยู่ด้วยกันด้วย ด้วย ข้อตกลงอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ ผมไม่รู้จริงๆแล้วเนี่ยท่านนายกต้องการกระทรวงมหาดไทยหรือใครต้องการ